มันกันนะ ฮึบฮึบ
เอามาโหลดว่าแต่บ่เป็นบักแพ้นะรับได้เบิด
โอ้ มีงานบาน
โอ้ยเศร้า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 บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่นเศร้านักดนตรี นักดนตรีปากมือกลองเอาไม่ไปแกล้งฉี่ได้เลย
ไม่ยังไม่ไม่
มือกีตาร์มือเบสมือแคน
เมียนซับเมียนซับ
นี่เศร้าบ่ต้องเล่นให้มัน บ่พอใจแล้ว
ผู้ ผู้ใดครับเนี่ย
นางเอกครับนางเอกครับ
ว่า
นางเอกคนใหม่ครับ
นางเอกยังคือดังดำ
หากินฉี่หมาหัวกันมา ไปเศร้าแพ้แพ้เฮาขอลองหลายๆต่อเพียนเพียนที่เคารพเพียนที่เคารพรัก
โอ้ย เอ้า
โอ้กูสอนแต่ไฟพระเอกกัน
ใช่ละไฟโอ้ยคือเสียลำเกียงแล้วหุ่นปากมามา ไปไปไปบ่มีผู้ใดเบิ่งดอกไปไป
โอ้ใจก่อนทุกท่าน
ไป บ่ต้องมาอดใจก่อนพี่น้องเบื่อพอตายแล้ว เอาผู้ใหม่มา
ท่านได้ถามเพิ่นไปเดี๋ยวนี้
ที่ไปถามหาสิแตกยังเขาจะแหละพ่อแห้งเรา
โอ้ใจก่อนทุก
บ่ต้องอดพอทะเลไปหาผู้ใหม่มายาวไป
โอ้ย ไป ไปคือตกไก่เลย
ไปกินเลย
ฮะ
ใส่ไปแหละ
เป็นยังไงนางเอกเป็นยังไง
ไปวันนี้ก็ฉี่แตกก็มองแล้ว กูว่าจะไปกูว่าจะไปฉี่มืออนออกวันกูเลยวันนี้
เอา พ่อ
เออ
ผมเป็นหยังวะฮะเนี่ย
เอาโมโหตัวเลยบ่อยู่เนี่ย
บ่
เอาเจะเป็นบ้าดิบ่อยู่
เป็นหยังบ่
ถีบนางเอกจนตกฟากฟังบุญ
แม่นบ่โอ้โถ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 
เออ ไปซอยไปซอย
นางเอกไอ้ขอ
ไปสิลามใส่อยู่ ไปสิลามใส่เจ้าอยู่ พอแล้วไปว่าเป็นละแอวลากละ
พระเอกพระเอก
ตัดจักเทียบ่ขนดังนางเอก ขนดังนางเอกนี่ไม่ตัดจักเทียบ่เดียวเดียว
บ่มีเวลามีแต่ไปล่ำ
ไอ้ขอโทษ
อุ้ยพี่แม่จ๋าอย่าเห็นแท็กซี่ต่อมันเจ็บแล้ว
โอ้ย โอ้ยนิสัยอายบ่มีจังสันจักเทียอายบ่ได้ตั้งใจอายลืมตัวอายบ่รู้ตัว
ส่วนมันตั้งใจกูสิบ่ได้เมาเอารถเอามาเอา เมารถไปเอาอยู่ฟากห่วย
เวลาไป
พี่
อืม
พระเอกนางเอกเอ้ย
โอ้ย
ไปไปเล่นอยู่กลางกลางคุณพี่น้องคุณบ่เห็น
โอ้ย
อาศัยกูคักๆรถกูปวดเอง
ไป โอ้เอามาขึ้นรถเหยียบหมาแต่บัดนี้
ว่าอย่าถีบอย่าถีบแต่รถสุดอย่าถีบอย่าถีบมันก็บอกว่า
มึงก็อาศัยกูคักใส่กูเนี่ย
กูสิย่างได้บ่บัดนี้
กูปวดแท้
เป็นหยัง
เมื่อนเช้าไปตลาดสิบ่คั่วถ้วยก็เจ้าแตกเบิดติบัด
เอาเอาไปยังเนี่ย
นะ
ไปยังเนี่ย
โอ้ฉี่ข่อยเด้อเนี่ย เมียนฉี่ข่อยเนี่ย พี่แพ้
ไอ้ขอโทษ
พี่แพ้เห็นน้องเป็นอย่างคือเตียนถีบเตียนทางคักแท้
ไอ้บ่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยล่ะเด้อ
โอ้ เช็ดน้ำตาพี่ว่ามันเช็ดขี้มูก พี่แพ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าบ้านทั้งหมดเนี่ย
เอาล่ำตัวบัด
เอา ตะกี้คือว่าสิบ่ลำใส่เขา
ถือตีนเขาแล้วมันจะคิดพ่อตัว การเห็นน้องเป็นกายปล่อยน้องไกินกล้วย
ตัว ตัว
ยัน
โอ้ยยังจวนอยู่เนี่ย
ยันตะ กล้วยตุลาน ยันตะกูจับงุมไว้แล้ว
โอ้ยเว้ย
ตาเลียนน้องเป็นคู่
โอ้ย
โอ้เสียงดีนางเอกเสียงดี
ยังดียังดีไปแต่เล่นตนพร้อมได้เดียวนี่
อืม
ท่านพอดีก็บ่ได้ผ่านซองหา
โอ้ยขี่รถผ่านซื้อไปกับผ่านได้หรอก
ตาเลียนน้องเป็นคู่
อืมเศร้าไหเศร้าไห
ไอ้ควายน้องไปกินยา
โอ้
ตาเลียนน้องเป็นหมาให้เตะขี่มาซื้อ
สำนวนคุ้มค่ายขนาดได้เดียว
คมกว่านี้ก็มี
อหย่างเหรอ
ไม่ยังไง
มีดโกน โอ้ยขั้นเห็นน้องเป็นไก่ เอิ้นน้องไปกินข้าว
มันบอกคือไก่ได้เหลียวบางดาเดียวเนี่ย
คือหยัง
ยังคือยัง
โอ้ย ขนตาเจ้าเขตเลียดอยู่ ตาแมวม่อนตัวเนี่ย
นางเอกซื้อยังเนี่ย
เออสิ โอ้ ผมหอม
อะ
ผมหอม
เล่นเรื่องนั่งผมหอมบ่ อ้าตะวีกะวีบ่ได้ เอาจำเป็นละเล่นเรื่องยังก็เล่นน้ำระย่านตีนเขาเด้
อีพ่อ
ฮะ
มาเปรียบเป็นไก่เป็นกายังไงเนี่ย
มันแล้วมึงแล้วมึงหนาบ่คือ
ผมเบิ่งแล้ว
หนาคือคือแมว
หนาแมวม่น
หนาแมว
การเห็นน้องเป็นแม
เออ
ว สกวดน้ำเลยกูไปตัวที่ตัวแดนดิ เป็นนั่งผมหอมแล้วยังให้เป็นแมวอยู่
โอ้
พี่จ๋
นั่ง
โอ้ย
า
นั่ง
คอยเล่นน้ำยาเขาบ่เล่นน้ำดอก
เอา
เอาคือไปว่าสั่นบ่บ่เล่นตีอยู่เนี่ย
จัก เพศเอาเอารถอีหยังก็ได้
อ่อนวอนแม่อ่อนวอนเขาแม่อ่อนวอนเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้
เอิ้นเขาควักขึ้นมาขึ้น
กลางให้แก่มุก
ว่าเขามา ว่าเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้ กลางนะ ยังอีก
มึงมันบ่อีโตกง
เออ
อีนางเอก
นางเอกนางเอก
เป็นนางเอกเลย
นางเอกคือโตกง
นางเอก
พูดแต่ว่ามึงมีปัญหาเสียเหลือเกินนะ
เจ้าแม่นไผ
โตกง
โอ้โห โอ้มันพระเอกนี่บาดเนี่ย
ตกลงว่ะ
อืม
ปาดมาแขนให้ก็เขาต้มมัดใช่ไหม
มองได้
อีหามึง
มองได้มองได้คือมองได้คือ
เนี่ยถ้าเอวขึ้นไปหาข้อบุ้ยแขน
กูกินข้าวหัวตะอิ่ม
ที่มองนี่เขาต้มมัด
เออ
มองนี่ก็จะแม่นมกมัมนะ
บ่ต้องมาบอกเลย
พี่จ๋า
ไม่ยัง
พี่เอิญพี่ลูกแพรมาล่ำใส่
บ่ให้กูนี่ล้ำใส่
อืม
กูเบิ่งมาโดนแล้วกูมันใส่มาโดนแล้ว
อืม
โอ้ยพี่
เจอแล้วเจอตัวโกงแล้วบาดเนี่ย
มักมีปัญหาหลายเป็นบ่
หนูยอมแล้ว
ถ้ามักมีปัญหาเดี๋ยวกูจะถามมึงตอบได้ไหม
ท่านตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จากแล้ว
กูว่าท่านได้ถามดิเนี่ย
เอาอะไรนี่บ่แม่นถามหรอบ่ กันว่าอะไรนี่คือถามเด้
อ๋อ
เอ่ยนี่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย
มันยังไม่ครบ
มันนี่คือแห้งก็เขาแต่ว่าเพื่อน
เออ
ไป
อีหยังเอา
จักไหม
อีหยังบ่แหลมบ่ห่อน
บ่แหลมบ่ฮ้อน
อืม
อ่ะ
ขอเปลี่ยนคำถาม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ตอบก่อนตอบก่อน
หนูไม่รู้ค่ะ
อะไรไม่แหลมไม่ร้อน
ไม่รู้
ตอบได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
กูจะตอบให้
ตอบแน่
เฉลยเฉลยเฉลย
ตู้เย็น
โอ้ยอย่ากินง่ายหลายบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ปรุง
เอามันก็แม่นตัว
มันแปลว่าจังไหนเอาอธิบายดูเอา
บ่แหลมบ่ฮ้อน
บ่แหลมนี่แปลว่า
ตู้
บ่ฮอนแปลว่า
เย็น
รวมแล้วเป็น
ตู้เย็น
ตายมันว่าแบบ
เดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
กูบ่น่าเป็นนางเอกมีปัญหาเลยวะ
กูถามอีกไง
ถามรถพี่
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฮะ
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฝาถัง
ไม่ใช่
คนขับรถมอไซค์
ไม่ถูก
คันโฮม
ไม่ใช่อีกแล้ว
ตะเวน <laughs> สูง
ไม่เลย
มันหยังซะนะ
คางคก
นี่หรอกกูได้เกี่ยวข้างโคงไปตั้งแต่สกิปมึงเศร้าเว่าต้องไปเป็นต้นไปตัว
ไม่เคยฟังเหรอ
ยัง
คางคกขึ้นอะไร
คางคกขึ้นวอ
เอวอคืออะไร
วอคือไอ้สคริปต์ห่วย
คางคกขึ้นวอแสดงว่า คางคกอยู่บนไอศครีม
วันนี้พี่น้องจะได้กับเอาที่พี่น้องจะได้พ่อกับนางเอกเปลี่ยนบท อยากมาตัวโกงที่เป็น
ไม่ยังบาดไม่ยังบาด
ไม่หยัง
นี่นางเอกจะเป็นตัวโกงได้บัด
เอาแท้ไม่บาด
โอ้มันหนักขึ้นกัน ไม่เอา
ให้ถามเนี่ย
หยังล่ะครับ
มึงแม่นบ่เป็นตัวโกงที่มีปัญหาหลาย
อัน ผู้บ่า
บัดนี้นางเอกก็มีปัญหาคือกันเด้
อัน อันนี้แหละตัวโกงครับ
อยากทราบว่า
โอ้ไม่ค่อยเป็นไปเลยเนาะ
อยากทราบว่า
ฮะ
หมูกับรถทัวร์อะไรสูงกว่ากัน
หมูกับรถทัวร์
เออ
รถทัวร์
ผิด
แต่ยังคือผิด
หมูสูงกว่า
ทำไมถึงสูงกว่า
รถทัวร์มีกี่ชั้น
สองชั้น
หมูมีกี่ชั้น
ตายว่าบอกตัวโกง
หมูมันสามชั้นมึงโชว์ไว้ใจบ่ต้องไปเป็นต้นไปมึงต้องเป็นทาสของนางเอก
เอาจากสี่อย่าให้ไปตาเถอะ
ไม่ยัง
ตรงไหน
เป็นตัวโกงครูซะ
เป็นผัวเป็นผัว
ไปลูกไป
เป็น
เมียเลย
พ่อจะพาไปหาแม่
ผัวเป็นเมียกันไปเลย
เมื่อนี้สิพาไปหาเจ็บหนี้เจ็บสินเพราะว่า
เจ้า <laughs> แม่ของเจ้าไม่เห็นเจ้ามานานแล้วจะจำได้ไหมไม่รู้นะ
คนมายืม คนมายืมนี่
ยังนอกกัน
เออแต่งตัวดีๆอย่างงี้แม่เอ
ยืมสิน ว่ เออนั่นแหละคนมาจ่ายหนี้แล้วพี่
อ
เห็นบ่เท่า
ออกนาเลยเอาน้ำ
เรียม
คนเอาน้ำ
เรียมเอ้ย
เอาเหลี่ยมใส่อีกบัด
เยี่ยมมาแต่เสร็จ
พูดเรียบมาแล้วเรียบไป
เหลี่ยม เหลี่ยมสองคนเลย
เรียมจ๋าจำขวัญได้ไหม
ขวัญตีนั่น
เออ
ขวัญจ้ะ
พระเจ้าเป็นขวัญข่อยก็สิเป็นมีดเท่าแล้วสัน
มันจะจำได้ไหมนี่น่ะ
ไป ไป
ใครใครพ่อ
แม่
แม่
เออเท่าเขาเจ้ามาท่วงนี่
เออ
พวกนี้บ่
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้วก็
บ่
หนีไปมึง
เจ้า อีหยัง
อิหยังบัดนี้
มันเป็นใคร
ไม่ยังใหม่
อันนี้ตกลงกันแล้วสิเป็นผัวเป็นเมียกันสิไปจะเก็บนี่
อ้าว มันจะเป็นผัวเป็นเมียยังไงเมียกูอีเหลี่ยมเนี่ย
เอา
ยังอีก
ข่อยนั่งผมหอมเนี่ยบ่เป็นอีเลี่ยมเด้ เจ้าเบิ่งคักๆด้วยล่ะ
แม่
มาแตะใส่อีกนั่นน่ะ
อ้าวงงงง
แม่จ๋าแม่
เดี๋ยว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 
งง
แม่กลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ โอ้ยไม่ยังเดี๋ยวนี้พวกเจ้าพักกันเล่นเรื่องไหนเดี๋ยวนี้
จำลูกไม่ได้อีก
ลูกจะได้ขึ้นเป็นจังซี่
เอาอย่างนี้งงอีก
งงอีก กูเป็นยังมือจะพอจะโตโกงนะวะ กูบ่น่าออกมาพี่
อะไรวะ
ผู้ใด
ห่างกันแค่นี้มึงทำให้ลืมเหรอ
เอาเล่นกันเล่นเจ้าเล่นเป็นตัวใดก็
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญขวัญเป็นอีเลี่ยมแม่นบ่
เออ
พี่ขวัญ ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้
โอ้ย ตะกี้คือว่าสิบ่เล่นน้ำเขาอยู่น่ะ
ถือตีนเขามันสิเล่นน้ำเขาเขาละบักตัวโกงเอาไว้สักก่อนนะ
เอามึงนอกใจกูติบัน
เดี๋ยวว่าท่านนอกเล่นน้ำเขากัน
โอติ
อีเรียม
อันไหนละขวัญ
มึงจำคำมันสัญญาได้ไหม
ข้ามันสัญญาอย่างละพี่
อยู่กันมาจนมีลูกมีเต้าด้วยกันเนี่ยมึงลืมไปแล้วเหรอ
ใช่ลูก
เนี่ย
โอ้ แม
เนี่ย่ ลูกสุดที่รักของเราเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไผไผเป็นลูก ไผเป็นลูก
นี่ลูก
ไผเป็นพ่อ
นี่
พ่ออายุหลายปานใด
สามสิบต้นต้น
แล้วลูกอายุเท่าไหร่
หกสิบต้นต้น
ก็แสดงว่าข่อยได้ลูกก้อนได้ผัวตัวฉันนะมะ
ตายแล้วกู
เฮ้ยอย่าเล่นเลี้ยงนี่เถอะเว้ยข่อยไม่อยากออกลูกก้อนได้ผัววะ
โอ้ย
อันนี้ก็ปึกจริงๆเลยที่บอกเขาว่าห้าขวบหกขวบมันก็แล้วไปการแสดง
อย่าบอกว่าหาขวบอย่าบอกว่าหาขวบเถอะ
กูไม่รู้เนาะ
เรียมเอายังไงจะกลับไปอยู่กับพี่ไหม
เอากลับกับกลับตัวพี่บ่ได้ว่าแต่ว่าเอาลูกเขานี่ขอยบ่ยอมรับได้นี่
ทำไม
ขอยบ่ยอมรับและขันเฒ่าปานนี้ลูกว้า
แม่ แม่
เอาไปอยู่น้ำพอง
แม่จ้า
เอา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 สิ
อ้าว ช่วยกันเลี้ยงที่มีมาด้วยกันช่วยกันเลี้ยง
เอา
ไหวไหว
เอาสิเอาสิไปเอาสิไป
เอายังไง
เอาขี้ยัดปากให้มันตายซะลูกนี่ไป ไอ้นี่โอ้ย
เดี๋ยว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 หยุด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 
โอ้ยจะได้อยู่เนี่ย
ยัง
หยุดหยุด มึงเล่นเรื่องหยัง
รอยไถ
มึงเล่นเรื่องหยัง
คุณสร้างคุณแผน
เอา เอาเราเว้ย
มึงเล่นเรื่องหยัง
นั่งผมหอม
ตัวกง มึงเล่นเรื่องหยัง
เท่าหัวคอหล่อ
เราต้องงง
คนละเรื่องต้นนี่ไหม
คันเป็นลักษณะของกระยูบ่ได้ขออายคนขอไปก่อนเลยเว้ย
เดี๋ยว มาแก้ไขแก้ไขแก้ไขหน่อย
เล่นรถเล่นแบบหมาเล่นแบบสูนี่
อะไรอีก
เอา โอ้ดีๆ
เท่าปันใดก็ยังเฮ็ด คือกู นุ่มแน่นด้วยนี่ถีบเอาถีบเอา
โอ้
หมาเอ้ย
เอา